เฮลโล พี่น้องป้องปู มื้อนี้สิพาไปตำหมากหุ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันตำเทื่อเด้อ สิไปเอาหมากหุ่งก่อนจักหน่วยสองหน่วยเนาะ ไป มาต่อย ต่อยพี่น้อง ต่อย
บ่ต้องขอ แต่ก็บ่ได้ลักเด้อ บ่เคยได้กินสุก ตกแล้วไปนำเก็บ
บ่แลดลงเลยบ่โต มึงสิบ่แลดลงเลยบ่โต ฮู้ ฮู้ เนาะ โอ้โห เอาก้อย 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 สองหน่วย ใหญ่ใหญ่ โอ้ ข้อยสิได้กินตำบักหุ่ง ตลาดมีข้อยก็บ่ได้ไปซื้อใด ตำบักหุ่งเฮือนตัวเองมันแซ่บกว่า เอือบบักคักๆ บ่กล้าฮอดสิเอามือจับ <laughs> มันมีหมากเผ็ด ปู้ เอือบคักๆ จะได้เอาไปปิ้ง นี่สุกแล้ว อู้ ปิ้งมาเหิงๆ บัดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนของการตำหมากหุ่ง แซ่บบ่แซ่บก็มากินนำกันเด้อ แต่ก็ตำมาหลายปีแล้วเด้ซุมเจ้าเอ้ย <laughs> ก็โอเคอยู่เนาะ มักเผ็ดใส่เผ็ด มักน้อยใส่น้อย มักแนวใดบอกมา แต่ว่าแตงนี่มักหวาน หวานพอดี ตัวนี้สูตรเด็ดเลย สูตรเด็ดพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่บ่หลายแฮง มัน น้ำปู น้ำปูลงไป น้ำปูลงไป
กะปิหน่อยหนึ่ง
มะกอก เคยกินบ่มะกอก ผู้ลางคนก็เคยกินเนาะ ผู้ลางคนก็กินดุดุ ผู้ลางคนก็เหิงๆ กินเทื่อหนึ่ง คือเฮานี่กินตามฤดูกาล ฮอดยามเฮาจึงได้กิน หรือว่ายามเฮ็ดโตบ่ดี เฮาก็ได้กินคือกัน มะกอก ปลาแดกปู แซ่บแท้ มีเสียงซุมเจ้า ยวก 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 นี่ซุมเจ้า ตำหมากหุ่งเหิ่ม ว้าย ถ่ายเองน้ำลายแตกเอง